สีที่เห็นนี้คือท่อมันไหม้แล้วก็แห้งกรอบ เวลาวาล์วตัวนี้มันอยู่ในเนี้ยท่อเนี่ยมันแนบติดไปกันเนี่ยเห็นไหมทำไมมันถึงเสื่อมง่ายทำไมมันถึงกรอบง่าย เพราะมันไปติดกับความร้อน อันนี้เป็นสายลมที่มาแล้วนะฮะจะเป็นชุด kit ในการเปลี่ยนซ่อม อันนี้เป็นของเก่าที่ตัดออกมา เห็นไหมว่ามันกรอบหมดละเนี่ย เวลาเปลี่ยนนี่เปลี่ยนหัวด้วยไหมพี่ เปลี่ยนหัวใหม่ด้วยอ๋อนี่ไง เบิกมาแยกแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์เป็นตัวต่อระหว่างของเก่ากับของใหม่ นี่แล้วก็จะใช้หัวนี้เป็นตัวต่ออีกต่างหากนะอันนี้จะเป็นชุด kit ในการซ่อมเปลี่ยนสายที่แตกท่อลมชุดหนึ่งก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทฮะ ประมาณ 4,000 กว่าบาท อันนี้ราคาไม่รวมหัวอะแดปเตอร์ใช่ไหม อ๋อรวมแล้วรวมหัวอะแดปเตอร์เป็นชุดซ่อมฮะ 4,000 กว่าบาท
โอเคครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็ทำการ calibrate อะไรเรียบร้อย แล้วก็ เตรียมรถก่อนที่จะส่งลูกค้าฮะสำหรับ ท่านไหนมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามาได้ข้างล่างฮะเดี๋ยวผมมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านรับชมครับ สวัสดีครับ